สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับยายเล็กคือเก่านะจ๊ะยายเล็ก Channel มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน อุ้ยพี่น้องบักใหญ่เลย ตายตายบัดนี้ ใหญ่กว่าหัวยายเล็กอีกจ้ะ มากินส้มโอจ้ะพี่น้อง ใหญ่คักหมากส้มโอก็ได้ ไปลักเขามาพี่น้อง คนมักลักเนาะจ้ะ ไปลักเขามาได้สองลูกจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่พาน้องมากินนำกันเนาะ เฮามื้อนี้ อันกินนำกันกะโทษส่ำกันเด้อพี่น้อง มาจ้ะมื้อนี้ ลงมือเลย มีอันนี้นำจ้ะพี่น้อง มีหมากม่วงดองนำจ้ะ อันนี้โอ้ย ตับเขาให้ซะเลยเนาะพี่น้อง หน่วยใหญ่คัก ที่แรกว่าสิบ่อยากลักแล้วจ้ะพี่น้อง แนมไปแนมมาแล้ว แนมแล้วแนมอีก เอ้ย มาเป็นตาลักแท้เนาะ ว่าซั่น ก็เลยห้ามใจบ่ไหวพี่น้อง ก็เลยได้ลักมาอีหลีบัดนี้ สีงามงามพี่น้อง บ่เสียแรงที่ไปลักมา บ่เสียแรงเลยจ้ะพี่น้อง มา เดี๋ยวยายเล็กซิมมาก่อน หวานพี่น้อง มื้อนี้ยายเล็กเฮ็ดแจ่วผงเลยจ้ะมื้อนี้ มากินกับหมากส้มโอลัก เฮ้ยพี่น้อง แซ่บ เนื้อหวานหวานซ้ำๆ พี่น้อง หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ จ้ะพี่น้อง ตุ้ยได้ปะเนี่ย มานี่ มากินอยู่สวนพี่น้อง มากินอยู่ไฮ่อยู่สวน ต้นมะฮุ่งจ้ะพี่น้อง หรือว่าต้นมะละกอนั่นเอง ลองหมากม่วงดองเด้อ ส่วงมีแฮงพี่น้อง ຊື່น มักส้มโอลักพี่น้อง เนื้อหวานหวาน หวานฉ่ำ คุยแจ่วพี่น้องบัดนี้ แซ่บพี่น้องของลักนะ มาเด้อ มากินของลักนำกัน แซ่บคักพี่น้อง มันลื่น สม สมว่า เหี่ยเบิด อีเตี้ย นำมาพร้อมพุ้น มาออกกล้องนำพร้อมพี่น้อง อย่าปากดังเขาสิฮู้ อุตส่าห์ลักมาแล้วมาลี้กิน ยังนำมาพ้ออยู่ มีหมากม่วงน้อยดองพร้อมพี่น้อง คุยแจ่วบัดนี้ สวง อื้อหือ สังเกตตา สังเกตตาพี่น้อง ตาซื่น อยู่ไฮ่อยู่สวนพี่น้องเอ้ย ซื่นทันทีพี่น้อง บ่แซ่บเท่าหมากส้มโอลัก พี่น้อง เสียงพ่อแม่กะเจ้าว่า ผู้ใดมาลักหมากส้มโอกูบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ ไปอะพี่น้อง ไปเนาะ เดี๋ยวยายเล็กไปก่อนเด้อจ้ะ ไปก่อน เพิ่นนำหาหมากส้มโอเพิ่นเสียแล้วว่าซั่น ยายเล็กไปก่อนเด้อจ้า จ้า สวัสดีค่ะ